ตัวเก็บเคยแต่ว่า <laughs> เอา ออกงานวันแรกนะครับ อีแต๋นเรา โอ้ ขนยูคานะครับ วันนี้ออกงานวันแรก โอ้ ใจจะขาด ใจจะขาด มันปะเพลาเวีย ไถไว้แล้วก็มาขนนะครับ แบบนี้มันก็หนักหน่อย ยังไง จิกរួចยัง จิกរួច โอ้ ใจจะขาด ใจจะขาด ต่อท้ายมันเตือนเลย อ้าว จะขึ้นไหวไหม ประมาณน่าจะได้ตันนิดๆ นะครับ โอ้ โอ้ ได้คันเร่งเวีย เร่งបានមិនដល់ครึ่งទេ
ខំបោះស្រួលជាងនេះវ៉
មែនบ่ พอលក់បានកម្រៃហេដេញ
បានកម្រៃជាងបងវ៉ាទៀត។
วันนี้ก็มาตัดไม้
โอ้รองเท้าหลุดเลย
ยูคาเพนกวินนะครับ
รีบรีบ
หาตังจ่ายค่าเหล้านะครับ ปีใหม่ฉลองปีใหม่ก็ไปติดไว้ตามร้านนะครับ
โอ้ยใครกินเหล้าไอ้ทัศน์เหรอ
<laughs> โอ้ จุกราสวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ก็วันนี้ยูคาลงแล้วนะครับ900กว่าบาทนะไม่แน่ใจว่า950หรือเปล่า มัดแดน
ต้องก่อนต้อง
กระเทินเนา
ฮะ
กระเทิน จะตะดาอนุวัติเด้ง
แตกเลยมั้ง ที่มันก่อนมา
ฮะ
เมื่อข้าม
เดี๋ยวก็เป็นแม่ไม้เลย น่าจะได้ตันเน้นๆแล้วนะครับนี่ ก่อนไถก็ไม่มาตัดนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย นี่นะครับ เวลาเราถอยข้อเสียรถไถเดินตามเรานะครับ มันจะอันตราย อย่างนี้นะครับ ดีดไปดีดมานะครับ ไม่ได้ทำทางไว้ด้วยนะครับ มัน เป็น ที่เราไถนาไว้นะ เธอเพลาเอง เธอเพลาเส้นน่ะ
พอแล้วไปพอแล้ว